แจกสูตรหมักหมูกินหมูกระทะเองอร่อยและปลอดภัยที่สุดค่ะทำหมูกระทะปาร์ตี้กันง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะ แจกทั้งหมด สาม สูตรเลยค่ะวันนี้ ทั้งสูตรหมูนุ่ม หมูหมักพริกไทยดำ หมูหมักบาร์บีคิว หมักง่ายอร่อยทุกสูตรกดแชร์ไว้เลยจ้า มาเริ่มที่สูตรหมูหมักพริกไทยดำ เตรียมเนื้อหมูใส่ลงภาชนะผสม ตามด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา น้ำตาล กระเทียมสับ รากผักชีสับ พริกไทยดำป่น คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้า คลุกเคล้าให้ทั่วๆเลยนะ เท่านี้ก็เรียบร้อยสูตรหมักหมูพริกไทยดำ นำไปหมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงหรือข้ามวันก็ได้เลย มาต่อที่สูตรหมูนุ่ม ใส่หมูลงภาชนะ เจ๊หมูใช้ส่วนสันในสไลด์ ใส่ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา เบกกิ้งโซดา งาขาวคั่ว ตอกไข่ลงไปเลยจ้ะ น้ำเปล่าเล็กน้อย คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน ขั้นตอนนี้ก็คลุกเคล้าไปจนน้ำหมักซึมเข้าเนื้อหมูจนแห้งเลยนะ เรียบร้อยค่ะ สูตรหมักหมูนุ่ม ต่อด้วยสูตรหมูหมักบาร์บีคิว ใส่สันในหมูลงภาชนะผสม เนื้อหมูสามารถใช้ส่วนไหนก็ได้ตามชอบเลยนะ ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช น้ำตาลทราย เกลือป่น พริกไทยดำป่น ซอสมะเขือเทศ สับปะรดหั่นเต๋า คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันจ้ะ สูตรนี้เจแนะนำให้แช่ตู้เย็นไว้เลยนะ ข้ามคืนยิ่งอร่อยเลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมแล้ว สาม สูตรหมูกระทะเตรียมย่างลงเตากันเลย ปาร์ตี้เริ่มแล้วจ้ะ มาช่วยกันย่างแล้ว เริ่มที่หมูนุ่ม เตาร้อนๆแล้วก็นำลงย่างเลยนะ สามชั้นหมักพริกไทยดำตามลงไป รสชาติเผ็ดๆร้อนๆชอบมาก หมูหมักบาร์บีคิว กลิ่นหอมบาร์บีคิวจ้ะ จะบอกว่าสูตรนี้หมูนุ่มมากเพราะเราหมักสับปะรดไปด้วยนะ เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ รออะไรล่ะจ๊ะ ไปซื้อน้ำลำไยเย็นๆมาจอยกันได้เลยจ้า กดแชร์ไว้เลยนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ